เจ เค ยุคเนี้ยตกต่ำถึงขั้นต้องไปปกป้องผู้หญิงแล้วครับ ผมจะตีให้แก๊งเขาแตกครับ ผมฝากมาบอกว่ารอมอแค่นั้นพอครับผม
รอมออะไร ลาบหมูหรือเปล่า
ลงม้านะเขาเลี้ยงม้าไว้เยอะครับ
Gaming News เปิดตัวเสื้อเจอร์ซี่ใหม่มีทั้งสีขาวและสีดำ เปิด pre-order แล้ววันนี้ที่เพจ Gaming News สตอรี่ในคู่นี้ค่ะ เป็นการเจอกันระหว่าง Diamond Head ปะทะ เจ เค ค่ะ โดยเขาจะเล่นกันในกติกา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทประกันอาวุธเลยนะคะ โดยสาเหตุของเรื่องราว story ครั้งนี้เกิดจากอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
เจ เค เขาเปลี่ยนไปครับผมก็คือคือเหมือนลูกลูกของแก๊งผมที่อยู่นอกแก๊งกับกับแฟนเขามีปัญหากัน แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปยุ่งพวกผมก็เลยต้องลงไปเล่นด้วยครับก็เลยเกิดเป็น story ในครั้งนี้ขึ้นมาครับสาเหตุก็มาจากผู้หญิงนั่นเองครับอันที่จริงถ้าเกิดว่าเราตีกันปกติเนี่ยมันก็อาจจะได้ไม่เกิน สามสิบหรอกครับแต่ว่าผมมองว่า เจ เค ยุคเนี้ยตกต่ำถึงขั้นต้องไปปกป้องผู้หญิงแล้วครับจากก่อนหน้านี้คุณเจก็น่าจะรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยแทบจะคุยไม่ด้วยไม่ได้เลยผมก็เลยต้องกำจัดเขาออกไปครับผมจะตีให้แก๊งเขาแตกครับหนึ่งร้อยห้าสิบใบ
โอ้โฮ ก็คือครั้งนี้นี่คุณตั้งใจที่จะตีให้เขาแตกเลย ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนี่คุณเป็นคนเสนอเองด้วยเหรอคะ
ใช่เขาเสนอมาร้อยครับผมเลยบอกว่าเพิ่มไปอีกห้าสิบเป็นร้อยห้าสิบครับผมผมเต็มร้อยแต่ว่าก็ยังเป็นต่อเขาอยู่ดีครับเรื่องบ้านเพราะตอนนี้ไดมอนด์เฮดขายบ้านไปแล้วครับมีแต่ เจ เค ที่มีบ้านและมียากันพร้อมกว่าครับแต่ว่ากำลังใจเต็มร้อยครับแล้วก็ความกลัวเนี่ยไม่ได้รู้สึกกลัว เจ เค สักนิดเดียวเลยครับผมก็อยากฝากบอกเขาว่าในเมื่อเขาเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนไปและหันคมดาบให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนฝังศพเขาลงโลงเองครับสำหรับลุงแม็กผมฝากมาบอกว่ารอมอแค่นั้นพอครับผม
ใน story นี้ค่ะที่คุณชอปเปอร์มาช่วยทางด้าน Diamond Head เนี่ย ถ้าเกิดคุณชอปเปอร์ได้ลากเอ๋อใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณอยากจะลากใครเข้าตู้คะ
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
เซิร์ฟครับเซิร์ฟเซิร์ฟก็เซิร์ฟครับ
แต่เรื่องนี้เกิดด้วยเลือดเนื้อหนังเสี่ยงจี้เลือดไก่น้ำซุปแค่นั้นเป็นเรื่องของต้มเลือดหมู
ความมั่นใจใน story ครั้งนี้นี่มั่นใจแค่ไหนคะ
เต็มร้อยผมให้ล้านอ่ะเออ
ทีนี้ทางด้าน Diamond Head ค่ะ เขาฝากข้อความมาบอกคุณค่ะว่ารอมอค่ะ
รอมออะไรลาบหมูหรือเปล่ามึงคุณผมฝากคุณไปบอกมันลาบหมูหรือเปล่าที่ห่างอ่ะไม่ใช่ฟันแต่เป็นฝีมือมึงกับกูผมฝากบอกมันด้วย
ว่า ค่ะ เจนอยากถามคุณอาติว่าในไฟต์แรกคุณคิดว่าใครจะเป็นคนชนะคะ
น่าจะเป็นทางฝั่งของเอแซครับเอแซน่าจะคุมกำกำชัยไปได้น่าจะพลาดในช่วงท้ายเ
ใช่ครับใช่ใช่
อา
พราะว่าอย่างที่บอกว่าเอแซเขาเตรียมความพร้อมมาดีนะครับเรื่องต้มตำไก่ย่างเนี่ยเขาก็ย่างมาพร้อมแล้วด้วยปลาลงปลาร้านะเขาจะใส่นัวใส่กันครบนะฮะ
อ้าว ตกลงอันนี้มันเรื่องส้มตำเหรอคะ
มันก็เลย
พอดีคุณจุกบอกว่ามันเป็นเรื่องต้มเลือดหมูนะคะเนี่ย
อ่าผิดแล้วครับผิดแล้วเขาว่าต้มเลือดหมูมันเรื่องตอนเช้าครับอันนี้เป็นตอนตอนเย็นละมื้อดึกหน่อยอย่างที่บอกว่าเราเราเราจะเก่งทั้งเรื่องคอหมูย่างกับไส้ไส้ย่างมากกว่าแต่ครั้งเขาว่าเก่งเรื่องส้มตำครับแล้วก็ปลาร้าใส่นัวตำซั่วตำแตง
แล้วคิดว่าตอนนี้ทางด้านของ เจ เค แล้วนี่ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมครับในเรื่องการย่างหมูของเรานั้นก็ยังทำย่างแล้วก็ยังมีน้ำจิ้มแจ่วที่เรียกว่าเป็นสูตรลับของทางตระกูลเราอยู่คิดว่าน่าจะสู้กับทางเชฟฝั่งนู้นได้
แล้วเขาก็ฝากมาบอกว่ารอมอด้วยนะคะ
ครับผมลงม้านะเขาเลี้ยงม้าไว้เยอะครับแต่เราเราไม่ได้รู้เรื่องม้าอยู่แล้ว
ในไฟแรกค่ะเกิดขึ้นบริเวณทางออกสนามบินล่างค่ะ Diamond Head เนี่ยพยายามเล่นเกาะกลุ่มกันบริเวณตรงกลางนะคะทำให้ทางด้าน เจ เค ค่ะล้มไปเยอะพอสมควรค่ะแต่สมาชิก เจ เค ที่ยังยืนอยู่เนี่ยก็ยังเหลือมากพอที่จะสามารถรีชูเพื่อนขึ้นมาได้แบบส สบายๆ เมื่อเก็บ Diamond Head ไปแล้วค่ะ JK ก็รีบห่อศพนะคะแล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ทันทีค่ะ ส่วนสมาชิกอีกบางส่วนนะคะ ก็ยังคงมีการปะทะกันอยู่ ต่อมาค่ะ JK ได้นำศพกลับมาที่บ้านค่ะทำให้ตำรวจตามมาเป็นจำนวนมากเลยนะคะทางด้านตำรวจเนี่ยก็ได้บุกเข้าไปเพื่อค้นหาเคสด้านใน ในระหว่างการอุ้มค่ะสมาชิก JK โดนจับไปหลายเคสเลยค่ะ แล้วก็กลุ่มใหญ่ของทั้งสองแก๊งเนี่ยก็มาเกิดการปะทะกันอีกครั้งหนึ่งบริเวณหน้าตู้ปลานะคะ จาก fight นี้ค่ะทำให้ JK ได้เคสไปเพิ่มหลายเคส การปะทะกันระหว่าง JK และ Diamond Head ยังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งความยากของที่ Familie City นะคะก็คือตำรวจเนี่ยสามารถเข้ามาระงับเหตุได้ตลอดเวลาค่ะ จึงทำให้กว่าจะได้เคสอุ้มกันไปเนี่ยก็ต้องอาศัยการวางแผนแล้วก็จังหวะพอสมควรค่ะ เหตุการณ์เข้มข้นจนมาถึงในวันที่สองค่ะใน fight แรกของวันที่ สอง เกิดขึ้นบริเวณปั๊มน้ำมันนะคะ ถนนริมทะเลค่ะ เปิดฉากการต่อสู้กันด้วยระเบิด stun ค่ะทำให้ในช่วงแรกของ fight ค่ะ JK ล้มไปเยอะมากเลยนะคะ ในจังหวะต่อมาค่ะ JK ก็รีเพื่อนขึ้นมาได้ค่ะ และได้ทำการเก็บ Diamond Head ไปแทนนะคะ แต่ช่วงเวลาไม่ถึงอึดใจค่ะ Diamond Head ก็รีเพื่อนขึ้นมาได้อีกค่ะทำให้ใน fight นี้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรีเพื่อนขึ้นมาเรื่อยๆปิดกันไม่ลงค่ะ จนท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์นะคะทำให้ทั้งสองแก๊งเนี่ยต้องล่าถอยออกไปตั้งหลักก่อน ต่อมาค่ะก็เกิด fight อีกครั้งหนึ่งบริเวณเขาไววูดค่ะ ใน fight นี้นะคะด้วยความที่เป็นเขาแล้วก็มีพื้นที่ต่างระดับมากมายนะคะทำให้ใน fight นี้ของทั้งสองแก๊งเนี่ยค่อนข้างกระจายกันค่ะ ในส่วนของ Diamond Head เนี่ยพยายามเล่นเป็นกลุ่มแล้วก็สามารถเก็บ JK ไปได้หลายเคสนะคะ จึงตัดสินใจเปิดฮาคิค่ะ ซึ่งเป็น barrier ป้องกันไม่ให้ตำรวจเข้ามาในพื้นที่แล้วรีบเคลื่อนย้ายศพออกไป ซึ่งทางด้าน JK ค่ะก็ได้เคสของ Diamond Head มาด้วยเช่นกันนะคะ แต่ไม่สามารถหลุดพ้นจากสายตาของตำรวจไปได้ค่ะทำให้ JK เนี่ยโดนจับไปหลายคนเลยนะคะ ส่วนทางด้าน Diamond Head ก็โดนจับด้วยเช่นกันแต่จำนวนไม่มากค่ะ Diamond Head กลุ่มใหญ่ค่ะรวมตัวกันบริเวณแถวหน้าคุกใหญ่นะคะแล้วก็เหมือนจะได้ตัวหลุดของ JK มาด้วยค่ะ ส่วน JK ค่ะก็รวมกลุ่มใหญ่แล้วก็ได้ตัวหลุด Diamond Head มาด้วยเช่นกัน ในเวลาต่อมาค่ะ Diamond Head กลุ่มใหญ่นะคะพยายามมาช่วยเพื่อนเคลียร์ตำรวจที่เรเบลทะเลทรายค่ะทำให้เกิดการปะทะกันระหว่าง Diamond Head กลุ่มใหญ่แล้วก็ตำรวจนะคะและในจังหวะนั้นเองค่ะตัว scout ของ JK เขารายงานว่า Diamond Head กลุ่มใหญ่เนี่ยรวมตัวกันแถวทะเลทรายนะคะ จึงเคลื่อนมาปะทะแล้วก็เกิดการไล่ล่ากันจนมาถึงหน้าคุกใหญ่แล้วก็เกิด fight ใหญ่อีกครั้งค่ะ ใน fight นี้ค่ะเปิดฉากกันด้วยการ bump รถนะคะ แล้วทั้งสองแก๊งเนี่ยก็ลงจากรถมาเล่นกันค่ะ แต่ช่วงเวลา fight เนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่นานนะคะตำรวจก็เข้ามาในพื้นที่เพื่อระงับเหตุอีกครั้งหนึ่งทำให้ทั้งสองแก๊งต้องล่าถอยออกไป ทางด้านหน่วยงานตำรวจค่ะพยายามไล่เคส Diamond Head มาจนถึงบริเวณคาสิโนนะคะ และตำรวจเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือเคส JK เอาไว้ได้ ทางด้าน Diamond Head กลุ่มใหญ่ค่ะก็พยายามช่วยเหลือเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะให้รอดจากการจับกุมของตำรวจค่ะ แต่ด้วยปริมาณตำรวจเนี่ยทำให้มีคนเกมไปหลายเคส ในช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีก่อนรีประเทศค่ะ ก็มาเกิด fight ใหญ่ขึ้นอีกครั้งนะคะบริเวณไฮเวย์ค่ะ ใน fight นี้นะคะ JK เหมือนจะได้เปรียบอยู่นะคะ แต่ว่าเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยตำรวจก็ได้เข้ามาระงับเหตุในพื้นที่ค่ะทำให้ JK เนี่ยไม่สามารถเอาศพ Diamond Head ออกจากพื้นที่ไปได้นะคะ จึงทำให้ Diamond Head เดียวรอดชีวิตไป หลังรีประเทศค่ะ ก็มาเกิด fight ใหญ่ขึ้นอีกครั้งนะคะ บริเวณทางออกเรเบลล่างค่ะ ซึ่งนอกจากทั้งสองแก๊งแล้วนะคะ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาระงับเหตุทำให้วงไฟเนี่ยค่อนข้างนัวแล้วก็ชุลมุนมากเลยค่ะ เมื่อ JK นะคะ ไฟเริ่มกลืนแล้วเนี่ยจึงตัดสินใจเปิดฮาคิค่ะ เพื่อให้ตำรวจออกจากพื้นที่ไปแล้วก็แยกย้ายกันอุ้มนะคะ ต่อมาค่ะ JK ตัดสินใจนำศพกลับมาที่บ้านทำให้ตำรวจตามมาไว มากค่ะ เคสบางเคสเนี่ยจึงถูกตำรวจชิงช่วยเหลือไปก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เจ เค ก็นำศพเข้าบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะทำให้ตำรวจเนี่ยตามมาอีกเป็นระลอกสองนะคะ โดยทางตำรวจเนี่ยก็ยังสามารถช่วยเหลือเคสไดมอนด์เฮดไปได้ค่ะจนเวลาผ่านไปไม่นานค่ะตำรวจก็วนกลับมาที่บ้าน เจ เค อีกครั้งหนึ่งเป็นรอบที่สามนะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็ได้มีการบุกเข้าไปในบ้านของ เจ เค ด้วยเพื่อค้นหาเคสด้านใน เจ เค กลุ่มใหญ่ค่ะ จึงมา standby รอบนเขาหน้าบ้านนะคะ เพื่อรอเข้าบ้านไป reset ของค่ะ แล้วก็เคลื่อนไปดักตัวหลุดไดมอนด์เฮดตามจุดต่างๆ อย่างเช่นโรงพยาบาลเพื่อหาเคสเพิ่มนะคะ สกอร์อัปเดตตอนนี้ค่ะ เจ เค นำอยู่ สี่สิบเอ็ดต่อแปด เหตุการณ์ในวันที่สามค่ะเปิดฉากการต่อสู้นะคะ ด้วยการที่หน่วยงานทั้งหมดเนี่ยมาโถมยังบ้าน เจ เค เยอะมากๆเลยค่ะ ซึ่งคาดการณ์ได้ว่า เจ เค เนี่ยน่าจะนำศพกลับมากักไว้ที่บ้านนะคะทำให้ตำรวจเนี่ยระเบิดประตูเข้าไปเพื่อค้นหาเคสภายใน ทางด้านไดมอนด์เฮดกลุ่มใหญ่ค่ะ ก็เลยเคลื่อนมาเจอตัวหลุดของ เจ เค บริเวณแถวปั๊ม ดี จี นะคะ แต่ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาระงับเหตุไว้อีกค่ะทำให้ไดมอนด์เฮดเนี่ยมีการปะทะกับตำรวจเล็กน้อย หลังจากนั้นค่ะไดมอนด์เฮดกลุ่มใหญ่นะคะก็คอยช่วยเหลือเพื่อนที่อุ้มเคสอยู่ค่ะในขณะที่ เจ เค เนี่ยก็รวมตัวกันที่หน้าบ้านนะคะ และเวลาก็ผ่านไปสักพักใหญ่เลยค่ะจนมาเกิดไฟขึ้นบริเวณหน้าบ้านไลเกอร์ค่ะ ในตอนแรกนะคะทั้งสองแก๊งเนี่ยมายืนประจันหน้ากันค่ะ แต่ยังไม่เริ่มปะทะนะคะทางด้าน เจ เค เนี่ยก็มีการหยอกล้อด้วยการปาระเบิด stun ใส่ไดมอนด์เฮดค่ะ จนในเวลาต่อมานะคะไดมอนด์เฮดและ เจ เค เนี่ยก็เริ่มปะทะกันอย่างจริงจังค่ะ ด้วยการ bump รถใส่กันแล้วก็ตัดสินใจลงจากรถมาปะทะกันเลยนะคะ ซึ่งใน fight นี้ค่ะ เจ เค สามารถปิดไดมอนด์เฮดไปได้ไวมากๆค่ะ แล้วก็ตัดสินใจห่อศพตรงนั้นเลย แล้วก็แยกย้ายกันอุ้มค่ะ จนกระทั่งในช่วงเวลาก่อนรีประเทศนะคะตำรวจได้ทำการเปิดวงแดงที่บ้านของ เจ เค ค่ะ เจ เค จึงตัดสินใจเปิดฮาคิสวนเลยนะคะทำให้ตำรวจเนี่ยต้องถอยออกจากพื้นที่ไป แต่ก็ยังมีตำรวจอีกบางส่วนที่ถอยไม่ทันค่ะ จึงทำให้โดน เจ เค เก็บไปนะคะ สกอร์อัปเดตตอนนี้ค่ะ เจ เคนำอยู่ หกสิบสามต่อสามสิบหก สถานการณ์คู่นี้จะเป็นยังไงต้องรอติดตามกันต่อค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ